ดิฉันจิตราวัลลงสิงหรลานะคะจะมาขอรับประสบการณ์จิตของตัวเองนะคะดิฉันได้เป็นมะเร็งนะคะที่เต้านมตับแล้วก็ไตนะคะเมื่อปี49นะเมื่อปี53นะคะโทษทีตอนนั้นอายุ49ปีนะคะคุณหมอได้ตรวจพบว่าเป็นมะเร็งดิฉันไม่เชื่อค่ะเพราะปกติ้วดิฉันแล้วก็เป็นคนที่แข็งแรงนะคะทานอาหารก็ปกตินะคะใหม่สดสะอาดที่คุณที่ตาลพภชนาการเลย ะะแต่ทีนี้น,นี่ยว่าเออมันเป็นมะเร็งแล้วเนี่ยแล้วเสร็จแล้วคุณหมอบอกว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ผ่าตัดไม่รักษาก็จะมีชีวิตอยู่ได้หกเดือนถึงปีครึ่งแค่นั้นเองถ้าเป็นคนทุกคนนะคะถ้าเป็นมะเร็งแล้วคุณหมอทักแบบนี้เนี่ยจะรู้สึกยังไงบ้างนะคะดิฉันไม่มีทางออกแล้วว่าวันนั้นเนี่ย ได้เจอคุณรัตะนาคุณนานพวลัตนะคะกับคุณวิพาดาคุณนานุพลั์นะคะได้มาแนะนําให้ทานยาโซนิตินตัวนี้นะคะของบริษัทแฮปปี้เอ็มพีเอ็มนะคะดิฉันไม่มีทางเลือกทางอื่นไหนที่หาช่องทางที่ดีแล้วแล้วก็ได้เห็นคุณรัตะนามีมีอาการที่ดีขึ้นนะคะดิฉันก็เลยเชื่ออย่างมั่นใจนะคะแล้วก็ทานยามาตัวน,นี้เลยพอทานไปเนี่ยก็คือตอนนั้นคุณหมอให้คีโมด้วยผ่าตัด ผ่าตัดต้องมออกไปแล้วนะคะแล้วก็ให้คีโมพอให้คีโมเสร็จคุณหมอก็จะนับตรวจอีกครึ่งเดือนหรือว่าเดือนหนึ่งนะคะผลปรากฏว่ายังปกติคือตอนนั้นอยู่ก็คือ,อยังเป็นอยู่หลังจากนั้นคุณหมอก็ด้ตัดเรื่อยๆก็ประมาณสักสามเดือนสีเ่เดือนให้หลังมาคุณหมอมาตรวจเช็คว่านิ่งๆนะคะก็คือตัดไตนิ่งที่เต้านมไม่มีอะไรแล้วแล้วก็ ตรงด้านนี้เนี่ยทำให้ดิฉันรู้สึกแปลกใจเพราะอาการข้างเคียงที่เกิดขึ้นมันไม่มีเลยคนึ่่อาจจะแพ้ยาทานข้าวไม่ได้นะคะเล็บดำนะคะอาเจียนหรือว่าปากร้อนนะคะแต่ตัวดิฉันไม่มีแถมหน้าตายัางสดชื่นนะคะแล้วก็ปากแดงด้วยนะคะอันนี้คือประสบการณ์ที่ทันได้เจอมานะคะตอนนั้นดิฉันทานนะคะซูนิติน5สี5ตัวนะคะก็มีสีเขียว สีม่วงสีน้ำตาลวิสกาลแล้วก็สีฟ้านะคะทานไปเลยคุณตะหน้าบอกนะคะบอกว่าทานไปเลยสี่เม็ดนะคะห้าเม็ดสี่ครั้งนะคะที่ท่านทานมาตลอดปัจจุบันมีท่านก็ทานมาอยู่นะคะตรงนี้เนี่ยคุณหมอบอกว่าหลังจากที่ว่าทำสิทธิสแกนและเคยเซตคอมพิวเตอร์แล้วคุณหมอบอกว่าโอากาสที่ว่าจะหายเนี่ยมัน มันไม่เคยมีนะแต่ตอนนี้เนี่ยทำไมมันเอ็กซเรล์เหมือนเดิมก็คือจุดดำที่ตับกระทิไตน้อยลงแล้วที่หน้าอกคือเต้านมก็ไม่มีแล้วปัจจุบันนี้ดิฉันจากที่ว่าอยู่รอดที่คุณหมอบอกครึ่งเดือน6เดือนนะคะถึงปีครึ่งปัจจุบัน5ปีแล้วค่ะโอ้อยู่ได้เพราะเซนิตินตัวนี้จริงๆนะคะเพราะตัวอื่นไม่ได้ทานเลยทานแต่ตัวนี้นะคะจเตนินตัวเดียว นะคะงนั้นโปรดได้เชื่อว่านดาวผุนพันของเรานะคะสนิเป็นตัวนี้ดีจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ